สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอล เอฟเอคัพอังกฤษ รอบก่อนรองชนะเลิศ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลแต่ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของบ้านเรานะครับ โดยผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม ผลัดกันชนะไปทีมละ หนึ่ง นัด และเสมอกันไป หนึ่ง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแมนยูชนะ สอง แพ้ หนึ่ง นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตัน สอง ประตูต่อศูนย์ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอแมนซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ในความพร้อมก่อนเกมของแมนยูจะขาดอารอนวานบิสซากา อองโทนี่มาซิยาน แฮร์รี่แม็กไกรลิซันโดมาติเนส ลุคชอ เมสันเมาส์ และสมุนฮอยลุน และไทเลอร์มาเลเซียที่บาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าแมนยูจะส่งลงในสนามในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่าหลัง สี่ ตัวเดียโก้ดาโล ลาฟาเอลวาลาน จอห์นนี่อีแวน วิกเตอร์ลินเดเลฟ ปีกซ้าย อเลฮันโด กานาโช ปีกขวา อันโทนี่ กลาง สาม ตัว คอบบี้ไมนู คาซิเมโล บลูโน่ เฟอร์นันเดส ส่วนหน้าเป้ามาคาร์ลัดฟอร์ด และในส่วนความพร้อมของลิเวอร์พูลจะไม่มีอดิสันเบเกอร์ เบนโดก เคอร์ติสโจน โจตา โคนาเต้ มาติป กาเฟนเบิร์ก ไบเซติส เทียโก อาคันตาลา และเทรนอาโนที่บาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าลิเวอร์พูลจะส่งลงในสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์ หลัง สี่ ตัว คอนเนอร์เบอรี่ ควันซ่า ฟันไร เอนดูลบิสัน กลาง สาม ตัว อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ วัตลุเอนโด โดมินิก โซบอสไล ส่วน สามประสาน ลุยดิอาร์ต ดาวินนูเนส และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าทั้งสองทีมจะมาเน้น ไลน์ pressing แดนบอลบีบบอลกดดันเร็ว แย่งบอลมาทำเกมบุก เจาะทำริมเส้นสลับบอลทะลุช่อง โจมตีแนวรับของอีกฝ่ายตามสไตล์ของทั้งสองทีม ในทางด้านของแมนยูฟอร์มช่วงหลังก็ยังหามาตรฐานการเล่นคงเส้นคงวาของทีมยังไม่เจอ เดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เอาแน่เอานอนไม่ได้ทำให้การเล่นของทีมดูไม่ค่อยไหลลื่นสักเท่าไหร่ อาจจะด้วยปัญหานักเตะของทีมบาดเจ็บหลายรายทำให้การหาจุดลงตัวของทีมเป็นไปได้ยาก ประกอบกับการแบกรับความกดดันแฟนบอลของเหล่าบรรดานักเตะและโค้ชทำให้ฟอร์มแมนยูในช่วงนี้ดูไม่นิ่งเท่าที่ควร แมนยูจึงอยากจะเรียกฟอร์มเก่งของทีมกลับมาจากศึกแดงเดือดในครั้งนี้ เพื่อที่พวกเขาจะหาจุดเปลี่ยนในการระเบิดฟอร์มการเล่นให้กลับมาดูดีอีกครั้ง ในแมตช์ที่เหลือของฤดูกาลนี้ และในส่วนของลิเวอร์พูลฟอร์มช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น เพราะพวกเขาไม่แพ้ใครมาเลย แปด นัดติดต่อกันแล้ว แถมนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอซิตี้แบบสุดมัน เรื่องสภาพจิตใจจึงไม่ต้องเป็นห่วงกำลังมั่นใจแบบสุดขีด พร้อมเดินหน้าไล่ล่า สาม แชมป์ในฤดูกาลนี้ หลังเพิ่งได้แชมป์แรกจากถ้วยคาราบาวคัพมาหมาดๆแต่ขึ้นชื่อว่าแดงเดือดแล้ว แมตช์แห่งศักดิ์ศรีที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน แม้ว่าฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมจะดีหรือไม่ดีก็ตาม มันมักจะมีพลังบางอย่างทำให้ทั้งคู่สู้สุดกำลังเสมอ แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่เจ้าบ้านแมนยูฟอร์มช่วงหลังยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ และเกมรับยังมีรอยรั่วให้เห็นอยู่หลายแผล ถึงแม้พวกเขาจะได้เล่นในบ้านที่พวกเขาถนัดก็ตาม ประกอบกับลิเวอร์พูลฟอร์มช่วงหลังก็กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบสุดๆ และกำลังมั่นใจแบบเต็มที่ เกมนี้จึงเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะบุกมาเฉือนชนะแมนยูแบบสุดมันด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ